หายใจ หายใจ
ทำไมแสงมันจ้าจังอะ เมื่อกี้น้องพร้อมร้องไห้ทำไมครับ
ฮะ
เมื่อกี้นะ
แม่จะไม่มา
ตาไม่ตาไม่มาสักทีเหรอ
ฮะ
อืม ก็เลยคิดถึงตาละลูก
ฮะ
ที่เมื่อเมื่อกี้หนูร้องไห้อะนะ
จะจะไม่มีที่โยถามเลย
ตาไม่มีโทรศัพท์เหรอ
จะไม่มีที่ ขับรถ
อ๋อตาไม่มีรถกลับมาเหรอ
อ่ะ
อืม เดี๋ยว เดี๋ยว ให้ตามา มาเกิดกับแม่เป็น มาอยู่กับหนูไหม
จะไม่มี ไม่คนไป
ตาไม่มีรถตาก็มาได้
จะจะ คนเอารถจะไปอ่ะ
ใครรถตาไป
พี่
พี่คนไหนนี่ไงรถก็อยู่กับ รถอยู่กับแม่นี่ไงลูกรถตา
ไม่ ไม่จะ ไม่จะ ไม่มี ของใจขับรถ ไปอ่ะ
ตาขับรถไป
ไม่มีรถ ขับ
ตาไม่มีรถขับกลับมาเหรอ
จ้า อ่ะ
เดี๋ยวตาก็มาได้
ฮะ
เดี๋ยวพระก็พาตามา
จะไม่มี รถขับ
ตาไม่มีรถขับ
เนี่ย
ถึงไม่มีรถขับตาก็มาได้ เมื่อกี้น้องพร้อมร้องไห้น้องพร้อมคิดถึงตามากใช่ไหมลูก
ฮะ
น้อยใจเหรอครับ
ฮะ
อืมไม่ต้องน้อยใจนะลูกนะ
แม่
ตารักหนูมากรู้ไหมลูก
แม่
อืม
พาลูกไปหาตา
อืม เดี๋ยวตาก็มาหาครับเดี๋ยวตาก็มาเกิดกับแม่เป็นลูกแม่แล้วอยู่กับหนูด้วยเนาะ ได้อยู่กับหนูด้วย
ฮะ
ทีนี้หนูก็อยู่กับตา หนูก็ได้เจอตาตลอดรู้ไหม
อืม
ถ้าตากลับมาเกิดเป็นลูกแม่รู้ไหมลูก
อืม
อืม หนูความต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะลูกนะ ตาบอกว่าถ้าตาเสียไปให้น้องพร้อมคิดถึงตามั่งก็ยังดี ขอแค่ให้คิดถึงตามั่งรู้ไหมตาบอกไว้ไง
อืม
น้องพร้อมคิดถึงตาเท่าไหร่ มากเท่าไหร่ คิดตาสิ
ไม่เคย
คิดถึงตามากไหม มากเท่าไหร่
แม่ข้ามฟ้า
มากเท่าฟ้าเลย อืม ตารักหนูเป็นห่วงหนูมากรู้ไหมลูก อืม รู้ไหมครับ ไป
แล้ว
ไปไหนตาก็ห่วงแต่น้องพร้อมเนี่ย แล้วหนูเป็นห่วงตาไหม เป็นห่วงตา กลัวตาเมื่อยเหรอ กลัวตาเจ็บเหรอ อืม กลัวตาเดินไม่ไหวนะลูก
จะปวดขา
กลัวตาปวดขา
จะ จะรู้ใจ
ตาเดินไหว
จะรู้ใจ
อ๋อตาขึ้นรถไถ
จะรู้ใจ
ตาอยู่ไหน
จะอยู่ไหม
ตาอยู่หวัน
จะรู้ใจ จะไม่รู้ใจ
เดี๋ยวตาลง
จะรู้ใจ
อ๋อตานอนไหนเหรอ
จะรู้ใจ
อะไรนะ
จะรู้ใจ
ตาไปรถไหน
จะเจ็บ
อ๋อตาเจ็บเหรอ
จะจะเจ็บขา
ตาเจ็บขา
จะปวดขา จะปวดขา
ตาไม่ปวดขาไม่เจ็บขาหรอก
เอา ไม่ใช่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
อย่าปวดขา
อ้าวเหรอ
อ่ะ
ให้ตาหายไวๆเนาะ
ไม่ใช่
ให้ตาหายปวดขาไว
ไม่ใช่แล้วอ่ะ
ๆทำไม
ไม่ใช่อ่ะ แม่ไม่ใช่แล้วอ่ะ
ไม่ใช่เลยลูก
ไม่ใช่ ตา จะผิดทางอ่ะ
จำผิดทาง
อ่า
เป็นไรครับ
ฮะ
เป็นไรลูก
ไม่
เป็นไรอะ ครั้งนี้ให้ตาเกิดมาเป็นผู้หญิงไหม
ไม่ใช่ ถูกทางอ่ะ